ดีค่ะสวัสดีค่ะ,ว,คะวันนี้วันที่30มิถุนายนสองพนนะคะตอนนี้รับทัวร์มาแล้วนะคะสมบัติทัวร์จะขึ้นไปกรุงเทพนะคะตอนนี้อยู่ขนส่งลำปางรับทัวร์มาแล้วนะคะมอมอสีขอเกขีดหนะคะอ,อยเจอตรงนน้น <c oughs> <c oughs> ตอนนี้ก็11โมงเลยนะคะ รถทัวร์ออกสิบเอ็ดโงครึ่งออกสิบเอ็ดโงครึ่งนะคะเดี๋ยวจะไปขึ้นรถทัวร์แล้วนะคะมกระเป๋า ใบหนึ่งมีเฟซะภายนี่ีกใบหนึ่ง,ปงไปถึงกรุงเทพประมาณสองไปถึงกรุงเทพประมาณสองทุ่มสองทุ่มนะคะ <c oughs> แล้วก็ต่อรถเมลสายเก้าหกไปไปไปเดี๋ยวมอบางกะปิแล้วก็ต่อรถเข้าบ้าน รถออก11โมงคึ่งขึ้นรถสมบัติทัวร์นะคะตอนนี้ประมาณ11โมงกว่าสวัสดีค่ะ